ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับว่าสินค้าเครื่องเสียงมือสองครับผมตอนนี้เหลือตัวไหนบ้างนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผมท่านไหนไม่ทันคลิปก่อนก็ต้องขออภัยนะครับผมร้านของเรานะครับผมอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับผมขอแจ้งอีกนิดนึงนะครับผมทางร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะครับผมมิกเซอร์ยามาฮ่านะครับผมตัวนี้เป็นยามาฮ่าแท้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับผมจะได้รู้ว่าตัวนี้ใช้งานได้ปกติไหมนะครับมีตำหนิตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจ้งให้พี่น้องชาวเครื่องเสียงได้รับทราบกันทุกจุดนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นยามาฮ่าแท้นะครับพี่น้องนี่ครับเป็นยามาฮ่าแท้เลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผมนี่ครับ serial number นะครับ มองเห็นไหมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ้อมไปดีกว่าครับ ครับผมนี่ครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นยามาฮ่าแท้100%นะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ครับ serial number นะครับ นี่ครับผมเนี่ยครับโลโก้นี้ครับผมนี่ครับ เป็นของแท้นะครับผมนี่ครับ ครับผมตัวหนังสือเป็นแบบนูนนะครับนี่ครับตัวหนังสือตรงนี้จะเป็นแบบนูนนะครับผมแต่ก็ serial number ตัวนี้นะครับสามารถไปตรวจสอบได้นะครับ ว่าแท้ไม่แท้นะครับผม นี่ครับผมยามาฮ่าแท้นะครับผมตัวนี้ made in อะไรเนาะ ขออนุญาตเด้อ อินโดนีเซียนะครับ made in อินโดนีเซียนะครับผมตัวนี้ สภาพสวยๆเด้อพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวจะมาแจ้งกันทีละจุดนะครับ ว่าตัวนี้มีตำหนิยังไงนะครับหรือยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีราคาพิเศษนะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับพอดี เอามาก็อาจจะลองไม่100%นะครับ แต่วันนี้นะครับผมมีเวลาแล้วครับเพราะว่าของเหลือไม่เยอะเดี๋ยวจะมาทดสอบให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ว่าตัวนี้มีตำหนิตรงยังไงตรงไหนนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะมาเริ่มนะครับจากช่องไมค์ก่อนนะครับ ผมช่องไมค์เด้อพี่น้องเริ่มจากช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ ครับผมช่องบนนะครับ ช่องที่หนึ่งเด้อพี่น้อง ทดสอบทดสอบทดสอบ3 4 5ทดสอบชื่อ ครับผมเอฟเฟกออกได้ออกปกตินะครับเอฟเฟกออกปกติต่อไป เป็นช่องที่สองเด้อพี่น้อง ช่องที่สองนะครับผม ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ3 4 5ชื่อ ครับผมก็เสียงนะครับ ผมตรงเบสกลางแหลมตรงนี้ผม ไม่ได้ปรับเหมือนกันนะครับ ผมก็ ลองให้ชมว่ามันใช้ได้ปกติไหมแค่นั้นนะครับ ผมก็คือเสียงแต่ละช่องอาจจะไม่เท่ากันเด้อเพราะว่านะครับ volume การหมุนแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยนะครับ ผม ต่อไปช่องที่สามนะครับ ผม ทดสอบทดสอบ3 4 5ครับผมช่องที่สามปกตินะครับ ผมต่อไปนะครับ ผมมาที่ช่องที่สี่นะครับ ช่องที่สี่เด้อพี่น้อง ทดสอบ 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 3 4 5 ทดสอบ ชื่อ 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 ไฟขึ้นสองข้างปกตินะครับผมต่อไปช่องที่ 5 นะครับผมช่องที่ 5 ครับผม ทดสอบ ทดสอบ 3 4 5 ชื่อ ชื่อ ครับผมช่องที่ 5 ปกตินะครับผมมีคอมเพรสเซอร์ให้นะครับ6ช่องเด้อพี่น้อง ครับผมต่อไปนะครับผมช่องที่ 6 นะครับผม ชื่อทดสอบ ทดสอบ 3 4 5 ชื่อ ครับผมต่อไปนะครับผมเป็นช่องที่ 7 นะครับ ช่องที่ 7 ชื่อ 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 ทดสอบ ทดสอบ 3 4 5 ทดสอบ ทดสอบ 3 4 5 ชื่อ ชื่อ ครับผมช่องที่ 7 ปกตินะครับผมต่อไปมาที่ช่องที่ 8 นะครับผมช่องที่ 8 ชื่อ ชื่อ ทดสอบ ทดสอบ 3 4 5 ทดสอบ ชื่อ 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 ครับผมต่อไปนะครับเป็นช่องที่ 9 นะครับ ครับ 9 กับ 10 นี้เป็นช่องเดียวกันนะครับช่องที่ 9เด้อพี่น้องครับ ชื่อ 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 ทดสอบ ทดสอบ 3 4 5 ชื่อ ชื่อ ปรับแหลมเพิ่มนิดนึงก็ได้นะครับผม ทดสอบ ทดสอบ 3 4 5 ชื่อ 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 ช่องที่ 9 กับที่ 10 นะครับผมใช้งานปกตินะครับผมต่อไปนะครับ ช่องไมค์ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเป็นช่องเปิดเพลงนะครับผม 11 12เด้อพี่น้องนี่ครับ 11 12 ผมต่อไว้อยู่นะครับผมเดี๋ยวมาลองเสียงกันดูนะครับว่า ปกติไหมนะครับผม ครับผมเปิดเพลงเป็นเพลงเนโมนะครับ ครับผมช่อง 13 14 นะครับใช้งานปกตินะครับผม ต่อไปนะครับ เป็นช่องที่ 10 11 12 ปกตินะครับ 11 12ต่อไปเป็น 13 กับ 14 นะครับผม 13 กับ 14 นะครับผมเดี๋ยวมาลองเสียงดูครับผม ครับผม 13 14 ก็ปกตินะครับ 13 14 ปกตินะครับ ต่อไปนะครับมาที่ช่องนะครับผม 15 15 16 นะครับผมช่องสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้อง ครับผม 15 กับ 16 เด้อนี่ ครับผม 15 กับ 16 ครับผมตัวนี้นะครับผมใช้งานปกตินะครับใช้งานปกตินะครับผม รู้ ตำหนิเดี๋ยวผมแจ้งนิดนึงนะครับผมช่อง 13 14 นะครับผมจะมี ไอ channel R นะครับที่เสียงจะเบากว่านิดนึงนะครับเสียงเบากว่านิดนึงครับผมเสียงเบากว่านิดนึงเด้อช่องนี้ครับ ช่องที่ 13 14 นะครับ channel ที่ R นะครับก็คือนอกนั้นปกติทุกอย่างครับปกติทุกอย่างเลยก็คือมีตัวนี้ที่เบานิดนึงครับนิดนึงจริงๆนะครับผมแต่ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผม ลองเสียบให้ดูเด้อพี่น้องนี่ครับช่องนี้นะครับช่องนี้เด้อ ครับผมแต่ไฟขึ้นเท่ากันหมดนะครับไฟขึ้นเท่ากันหมด ทุกฝั่งนะครับผมแต่ channel R ตรงนี้จะเสียงเบากว่านิดนึงนิดนึงครับโอ้ถ้าสังเกตดีๆจะรู้อยู่นะครับนิดนึง ก็คือถ้าท่านไหนไม่ซีเรียสเด้อพี่น้องครับผมก็คือช่องนี้เราไม่ใช้ก็ได้ครับช่องนี้ไม่ใช้ก็ได้เราไปใช้ช่อง 15 16 11 12นะครับ10และ9ครับใช้เปิดเพลงได้ครับช่องไมค์ก็1ถึง8นะครับผมก็ถ้าท่านไหนไม่ซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ก็คือผมจะแจ้งตำหนิทุกตัวทุกจุดให้พี่น้องได้รับชมนะครับจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจเด้อตัวนี้เป็น mix แท้นะครับเป็น mix เป็นมิกเซอร์ยามาฮ่าแท้เลยนะครับเป็นยามาฮ่าแท้เลยอ่ะเมื่อวานผมขาย 6,500 วันนี้ขอ 6,000 พอครับพี่น้อง 6,000 พร้อมส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมอ่ะตัวนี้ทดสอบให้ได้ชมกันชัดๆแล้วนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าราคานี้หาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าตัวนี้เป็น mix แท้นะครับผมเป็น mix แท้เลยนะครับผมเอฟเฟกไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ครับอ่ะตัวนี้นะครับ 6,000 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อท่านไหนรับนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผม 6,500 พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ครับผมตัวนี้นะครับ 6,500 พร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับผม Power Amp นะครับ Engineer นะครับ K07 นะครับตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับสวยๆเลยตัวนี้ 18 นิ้วได้ค่าละ 2 ดอกอยู่เด้อพี่น้องนี่ครับผมตัวนี้7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับท่านไหนสนใจนะครับ ครับผมต่อไปนะครับต่อไปเป็นมิกเซอร์ Yamaha ครับตัวนี้เป็น Yamaha เกรด A นะครับเป็น Yamaha เกรด A เด้อตัวนี้เป็นรุ่น 16XU นะครับ 16XU ครับผมสภาพสวยอยู่นะครับนี่ครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับตัวนี้พร้อมกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะครับผมแต่ตัวเมื่อสักครู่ที่ผมทดสอบให้ดูคือเป็นยามาฮ่าแท้นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมใช้ดูนะครับด้านหลังนะครับ จะแตกต่างกับตัวนั้นยังไงนะครับผมตัวนี้ ครับผม serial number ตัวนี้ไม่มีนะครับ serial number ตัวนี้จะไม่มีมานะครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับผม Yamaha Japan นะครับ Yamaha in Japan นะครับตัวนี้ design in Japan นะครับ ครับผมตัวอื่นก็นี่ครับปกติครับสวยๆนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ 5,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 5,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับพร้อมกล่องนะครับตัวนี้ใหม่เอี่ยมใช้งานได้ปกตินะครับผมก็คือข้อแตกต่างระหว่าง mix แท้นะครับกับ mix เกรด A ก็จะต่างกันนิดนึงนะครับก็คือเวลาเร่งเสียงตัวนี้จะเร่งสูงหน่อยนะครับก็คือตัวนั้นเร่งนิดเดียวก็สัญญาณไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรือตัวอื่นๆก็ตามนะครับก็คือถ้าเป็นของแท้เร่งนิดเดียวครับเร่งนิดเดียวสัญญาณมาหมดครับผมแต่ถ้าเป็นตัวก๊อปนะครับผมก็จะเร่งสูงหน่อยนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ตัวเอฟเฟกต์ก็นี่ครับประมาณนี้ครับ ถึงสัญญาณเสียงจะมาเต็มนะครับผม แต่ก็ครับผมแล้วแต่งบนะครับของท่านแต่ละคนเนาะไม่เหมือนกันต้นทุนไม่เหมือนกันครับมิกยามาฮ่าไม่ว่าจะก๊อปหรือเกรดเอก็ คุณภาพเสียงก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับใกล้เคียงกันอยู่นะครับไม่แตกต่างกันเยอะนะครับครับผมก็ก๊อปกับแท้ก็ ครับผมถ้าเป็นเอฟเฟกต์มีต่างกันอยู่นะครับผม ส่วนการใช้งานก็ไม่ต่างกันนะครับพี่น้องสนใจตัวไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับผมตัวนี้ 5,000 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับผมเป็นไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอยตัวนี้เป็นรุ่นS-Tech นะครับ S-Tech เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ดูคลื่นนะครับ ว่าตัวนี้เป็นคลื่นไหนเนาะพี่น้องนี่ครับ ครับผมตัวนี้นะครับผมคลื่นนะครับผม767นะครับกับ736นะครับ767 736เด้อพี่น้อง ตัวนี้ที่เห็นเป็นสีมองๆนี้ ก็คือเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์ครอบมานะครับเป็นสติกเกอร์ครอบมาถ้าแกะออกก็ใสกิ๊กนะครับ แกะออกก็ใหม่แต่ไม่แกะดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไม่สวยนะครับผมถ้าแกะตรงนี้ออกจอข้างในก็จะใสกิ๊กเลยครับผมตัวนี้มันเป็นพลาสติกเคลือบมาแต่โรงงานนะครับผมนี่ครับแกะออกได้นะครับแกะออกได้ ถ้าต้องการหน้าที่ชัดๆนะครับผมตัวนี้ใช้งานปกติทั้ง2ตัวเด้อพี่น้องครับผมนี่ครับ นี่ครับสภาพไมค์เดี๋ยวให้ดูนะครับผมนี่ครับ สภาพไมค์เนาะพี่น้องครับผม นี่ครับสภาพตัวไมค์นะครับผม นี่ครับสภาพตัวไมค์นะครับผมใช้งานปกติครับทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับตัวนี้ครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ 1,500 บาทนะครับผมพร้อมกล่องนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมสำหรับไมค์ลอยนะครับผม S-Tech นะครับผม ต่อไปนะครับผม ครับมีหลงเหลือ1ตัวนะครับผมตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ DBX นะครับผมตัวนี้เป็น USA นะครับ ครับผมเป็น Made in USA นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ครับผม ครับผมสภาพมาเยี่ยมนะครับตัวนี้นะครับ DBX นะครับ Made in USA นะครับเป็นคอมเพรสเซอร์เด้อพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผม 1,800 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 1,800 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องครับผม นะครับตู้เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับเหลือแค่4ใบเด้อพี่น้องครับผมตู้เปล่า12นิ้วนะครับผม1x1นะครับผมใส่ปลา9x9นะครับผมเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับสวยๆตัวนี้ชุดแขวนมีมา2ชุดนะครับ ครับมีมา2ชุดเด้อพี่น้องตัวนี้นะครับผม ใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนจะเข้ามารับเองนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับมีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับตัวนี้ขอเปิดราคาพร้อมจะส่งนะครับผมใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับผมเป็นตู้15นิ้วนะครับ15นิ้ว1x1นะครับผมดอกแหลมเป็นนะครับเป็น P ตอง8นะครับ P ตอง8ส่วนกลางเป็นนาโนวานะครับตัวนี้นาโนวา18ไอ1580นะครับผม1580นะครับ นี่ครับ ครับผมท่านไหนอยากเห็นนะครับดอกว่าเป็นรุ่นไหนนะครับเข้าไปดูคลิปที่แล้วด้วยพี่น้องคลิปนี้จะไม่อธิบายเยอะนะครับผมนี่ครับ ครับตัวที่เป็นโครงปั๊มนะครับโครงปั๊มนะครับ คู่ละนะครับคู่ละ 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 4,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนมารับเองผมมีราคาพิเศษให้นะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นดอกโครงหล่อนะครับโครงหล่อ MBA นะครับผมแหลมเป็นแหลม P ตอง8นะครับผมตัวนี้ ใบละ2,500นะครับพร้อมส่งนะครับผมถ้ารับเองนะครับ ผมมีราคาลดกว่านี้อีกนะครับลดกว่านี้อีกนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อถ้าท่านไหนสะดวกมารับเองนะครับผมตัวนี้เป็นตะแกรงเหล็กพินเตอร์นะครับผม มีชุดแขวนให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ท่านไหนรับ4ใบนะครับผมมีราคาพิเศษนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผม สินค้าวันนี้ก็เหลือไม่เยอะเด้อพี่น้อง แล้วก็โต๊ะครับผมโต๊ะอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่อลูมิเนียมโต๊ะสแตนเลสนะครับโต๊ะสแตนเลสนะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ 1,500 บาทนะครับผมค่าส่ง100 บาทนะครับผมส่วนตัวถัดมานะครับ60คูณ60สูง80นะครับสูงขนาดเท่าตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวละ 1,100 บาทรับเองนะครับค่าส่งตัวละ100เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวล่างนะครับผม60คูณ60นะครับสูง60นะครับผมตัวละ 1,000 บาทนะครับผมค่าส่งก็ตัวละ100 บาทนะครับผมทั่วไทยเลยนะครับผม นี่ครับผม เป็นสแตนเลสสวยๆนะครับผมเป็นของใหม่นะครับแต่ขายในราคามือสองนะครับผมสินค้าวันนี้มีมาเยอะนะครับมีมาเยอะนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับหรือขาดเหลือตัวไหนก็นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม สินค้ามีมาไม่เยอะนะครับหรือท่านไหนต้องการขายเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นแยกชิ้นหรือยกชุดนะครับผมแยกชิ้นนะครับรบกวนให้ท่านนำมาตีราคาที่ร้านนะครับผมส่วนยกชุดนะครับขอเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับผม ครับผมราคาไปกันได้นะครับยินดีวิ่งรับเองถึงที่นะครับผมครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ 0894064695 นะครับหรือว่าจะทักไลน์ส่งรายละเอียด ครับผมมาให้ชมมาให้ตีราคาก่อนได้นะครับผมไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับ 0894064695 นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ